สวัสดีครับเพื่อนๆครับสวัสดียามเช้านะครับวันนี้พา มาชมนี่นะครับ ถั่วนะครับคางถั่วนะครับ นี่นะครับเป็นซุ้มไม้เลื้อยนะครับซุ้มซุ้มสำหรับให้ถั่ว เลื้อยนะครับ ถั่วกำลัง
ออกฝัก
นะครับสวยงามนะครับ นี่นะครับ ปุ๋ยนะครับ เป็นปุ๋ยสามสูตรนะครับ มี มูลไก่มูลวัวมูลสุกรนะครับรวมกันนะครับ กลายเป็นปุ๋ยสูตรเด็ดนะครับสำหรับการปลูกผัก นะครับที่สวนครูตั๊บนะครับ นะครับ นี่ดกๆทั้งนั้นเลยนะครับ ยังเลื้อยขึ้นไปไม่ครบนะครับ ถั่วเป็นถั่วอินทรีย์นะครับ เก็บกินได้เลยนะครับไม่มีสารใดๆทั้งสิ้นนะครับ กรอบมากครับ ผักใหญ่นะครับ อือหือ <coughs> เอาไปตำส้มตำนะครับ ข้าง ใต้นี้อาจจะรกนิดหนึ่งนะครับเพราะว่า กำลังจะทำเป็นซุ้มสำหรับไว้นั่งพักนะครับ หลบแดดนะครับเวลาทำสวนนะครับ อืมครับ อายุสองเดือนนะครับเราก็ได้กินแล้วนะครับถั่ว แล้วก็เก็บขายเรื่อยนี่เก็บไปแล้วนะครับเมื่อเช้า ยังไม่หมดนะครับ อืมครับ ผักสวนครัว กินได้เองนะครับลวกกินได้ กินได้ทุกอย่างเดินมาหลังสวนนะครับ เดี๋ยวพาไปดูผักครับ นี่ครับ กะหล่ำปลีครับ เริ่มห่อแล้วนะครับนี่ครับเห็นไหมครับ เริ่มห่อแล้วนะครับเริ่มห่อ เดี๋ยวเราก็จะได้กะหล่ำกินนะครับเป็นกะหล่ำสีม่วงนะครับ กะหล่ำปลีสีม่วง ส่วนนี้เป็นกระหล่ำดอกนะครับ กระหล่ำดอกก็ เริ่มมีดอกขึ้นมาแล้วนะครับ นี่ครับก็มีได้ตัด ตัดใบออกนะครับใบไหนที่มันโตมากแล้วก็ตัดออกนะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับ สวยงามนะครับผักสลัดนี้เก็บขายเกือบหมดแล้วนะครับ พามาชมนะโอ้นี่ไงครับเพื่อนๆเห็นไหมครับนี่มาแล้วสวยงามนะครับกระหล่ำดอก สวยงามอลังช้างมากเลยนะครับ พามาชมนะครับช่วงเช้านะครับ อืมนี่นี่ครับก็เริ่มห่อมีดอกแล้วครับ มีดอกออกมาแล้วอันนี้ใหญ่แล้วนะครับนี่ นี่เกือบเท่าไหร่นี่ห้าเซนโอ้ยไม่ใช่สิ แปดเซนได้นะครับกระหล่ำดอกนะครับ ต้นใหญ่ต้นลำต้นใหญ่สวยนะครับสวยงาม เพราะว่าปุ๋ยที่เราใช้เป็นปุ๋ยวัว แล้วก็ปุ๋ยเป็นปุ๋ยวัวที่หมักไว้นะครับหมักไว้ แล้วก็มีในส่วนของ มูลไก่นะครับแล้วก็มูลสุกรนะครับ ผสมกันในอัตราส่วน สอง ต่อหนึ่งก็คือปุ๋ย มูล วัวสองแล้วก็สุกรกับไก่อย่างละหนึ่งส่วนนะครับ แล้วก็จะมี เป็นปุ๋ยหมักนะครับ สูตรอาจารย์ลุงนะครับที่เราได้ทำไว้นะครับจากผักตบชวานะครับ ก็ได้ผลดีนะครับสวยงามผักงามนะครับผักโต นี่นะครับ ปลอดสารนะครับ โอเคครับเพื่อนๆยังไงก็ ลาไปก่อนแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ พามาดูผักคร่าวๆแล้วกัน นะครับกระหล่ำดอกสวยงามนะครับ ซูมเข้าไปนี่นะครับ โอเคครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ